หนึ่ง อืม อืม แมงกะพรุนดองซีอิ๊วทุกคนปาดอันนี้ผมใช้เป็นแมงกะพรุนจากใต้เลยนะเป็นแมงกะพรุนเกรดพรีเมียมอันนี้คือขามันนะครับทุกคนแมงกะพรุนจะให้อร่อยต้องต้องเจ้านี้เท่านั้นนะ ดูขาใหญ่ๆเป้งๆอย่างนี้เลยครับความสดความเด้งเออเพิ่งมาส่งเมื่อวานเมื่อวานผมก็ได้ทำการดองไปทุกคนดองแซ่บๆอร่อยๆฮอตกระแสแมงกะพรุนเนี่ยคือฮิตมากช่วงนี้ไปเราไปแซ่บๆกันจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดปุ๊ด คือหล่นแท้ละ ไหลล้นเลยทีเดียวโอ้ย อืม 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 โอ้โห ไหลล้นเลยทีเดียวโอ้ย อืม อืม อร่อยมาก อืม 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 เห็นไหม